สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พร้อม
ทักยังสาว วันนี้ฉันบอกฉันใช้ลิปเบอร์อะไรเบอร์สิบป่ะพี่จุ๋ม
อืม
เบอร์สิบ
ลิปสวยมีขายไหมคะ
โห
มีค่ะ เริ่มเลยค่ะ
สิบเอ็ด
F ค่ะ
แชร์เร็วไม่งั้นผู้ชายไม่เข้า
หนึ่งพันสามร้อย
ผู้ชายบอกว่าถ้าไม่แชร์ผู้ชายไม่มีกำลังใจเดินเดี๋ยวจะอุ้มมาไหม ให้มันจบ อุ้มเข้ามาเลยอย่างเงี้ยอุ้ม อุ้มเจือน อุ้มแล้วเจือนติ้งเลย
รออยู่รออยู่
ไล่แล้ว
รอคิวอยู่
อุ้ยก็รอคิวอยู่เธอ
ห้าสี่ สามสองอ๋อยังยัง
ยัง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  ไหนไหนแชร์ยังสาวแชร์สิ
หกแล้ว
กี่คนผู้ชายบอกถ้าไม่ถึงห้าพันคนก็คือไม่เดินเข้ามาโอ้วันนี้ไม่ถึงแล้ว เสียสี สีเขียวเหนียวซับอุ้ยเมาไปค่ะ เมาไปสาวไหนดูซิว่ามีคนแชร์สักกี่คนเนาะ
จะสองพันได้ไวอยู่
คนก็จะดูพีชสักกี่คนนะ กระเป๋าคารินมีเยอะมาก มากกว่านี้ก็คือเปิดช็อปเองแล้ว
แชร์แล้ว
นึกออกไหมกระเป๋าคารินเนี่ย บางทีแบบอ c เซสซอรี่เรา โดนกอบอตกหนักมากเมื่อวานเข้า YouTube ย้อนหลังถึงตีสองใช่ปะเนี่ย ขอทุกโปรโปรวันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะให้ไหม แต่ว่าเสื้อเยอะมาก เยอะกระเป๋าเครื่องสำอางชมพูเออลืมเลยอ่ะแม่ บอนเซอร์ด้วย ลิปสุ่มโปร เจ็ดจุดเจ็ด สวยทุกสีใช่ไหมหนูบอกแล้วทักข้อความยังกดแชร์ด้วยแค่แบกกล่องมีไหมครับเฮ้ยใช่คนที่ถามรอบก่อนไหมมีและมันมีหมีออสด้วย
บอกเครื่องสำอางเข้าเหรอไม่เข้าเลย
จึง
หรอ
เสื้อคุณขวัญร่วงมาแล้ว
ขึ้นไหม หมีออส
ของคุณบุ๋มคุณปัดคุณขวัญใช่ไหม
พี่บุ๋ม
สวยแล้วราคาดีมากหมีออส แกนี่ของฉันน่ารักมากอ่ะให้ดูก่อนน่ารักไหมน้องคิวเปล่า
สองพันสาม
น้องคิวมาก
แชร์เข้าไปทุกคนห้าพันไม่ห้าพันพี่เขาไม่เข้าไง
เออเราก็บอกว่าอยู่งั้นละค่ะ
ทุกคนไม่เห็น
หนูแชร์จนไม่รู้จะแชร์ยังไงละ คุณพี่พีก็อยู่แบบนั้นละค่ะ
ใช้ดิแมทหรือพิงคะ
ลิปตัวใหม่อุ๊ย ถือว่าเป็นไรเปิดตัวลิปไปแล้วอ่ะ ฮะขวัญ
เปิดดิ
อืม
ฮะ
พร้อม F
ม้วนผมด้วยครับพี่จุ๋ม
ลิปขอบปากมีไหมคะ
ม้วนไปแล้วมันคลายไปแล้วด้วย
เหลือแต่ลิปเบอร์ศูนย์สองอ่ะป่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทำราคาให้ เราทำไงดีอ่ะ
เหลือไม่เยอะ
มันมีโปรอะไรให้หรอ
เปิดตัวลิฟต์ไง
เลขศูนย์สองอยากอยากให้หมดหรืออยากให้ไม่หมด
ต้องเอฟค่ะหน้าออร่ามาก
ก็มีไม่เยอะก็ขายได้
มีอยู่ร้อยกว่า
ขอดูสวอตลิฟต์ศูนย์สองค่ะ
พี่ดูนะ พี่ดูก่อนพี่ยังไม่ต้องเอฟ
เริ่มจากศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
พี่โอแฮมา
ลิฟต์ศูนย์สอง
พี่โอไม่เคยว่างไง เหนื่อยจะคุยด้วยละ
เดี๋ยวขอแป๊บนึง
ดูนี่คือศูนย์สองที่หนูใช้นะคะ
เดี๋ยวมันจะ
คือคนนี้
พี่โอเนี่ยเลยที่บอกว่าม้วนผมด้วย พี่จุ๋มครับใช่ไหม
คือคนนี้ สีสวยมาก ใช้ไว้ blend สีขอบปาก เพราะว่าลิปศูนย์หนึ่งคือหายหมดแล้ว คือหายหมดแล้ว คือขายหมดแล้ว
ขายหมด
สามรอบมาคือน้องหมดแล้ว ตอนนี้ลิปเบอร์ศูนย์สองเหลือกี่แท่ง
ร้อยสิบสี่แท่ง
หนึ่งร้อยสิบสี่แท่งสุดท้ายปกติขายอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบไม่ลด
ไม่ทันเลย
อืมอ่ะพี่รอละ
เอาเท่าไหร่ดี
สองร้อยเก้าสิบ
เอาเท่าไหร่ดี ขวัญบอกเอาสองร้อยห้าสิบ เอามาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก่อน
เอา
วิทำไม่ได้เลยเลยอะขายทำไมอะ
รหัสศูนย์สอง
พูดไปแล้วรหัสคือลิปศูนย์สองค่ะ ใครเอาพิมพ์เลย ลิปศูนย์สอง สีนี้สวยมาก ใช้ blend สีก็สวยมาก ถามถึงการติดทนติดแมสไหมหนูตอบเลยว่าติดนะคะเพราะว่าน้องเป็นลิปแท่งธรรมดานะคะ
ลิฟต์ศูนย์สอง
เป็นลิป matte ธรรมดาแต่ว่ามันไม่ได้แห้งมากจนเกินไป
เป็นภาษาไทยลิฟต์ศูนย์สองธรรมดาง่าย
สีสวยมาก ใช้ blend สีสวยมากค่ะ ข้อความเพจก่อน รหัสคือลิปศูนย์สองใครเอาพิมพ์ได้เลยลิปศูนย์สองนะคะ ลิปศูนย์สองเธอมีแค่หนึ่งร้อยสิบสี่แท่งยังไม่ผลิตเพิ่มเหมือนลิป
ๆอืม ใช่ไม่ทักข้อความเพจ ทักมาแล้วอันนี้
ลิปศูนย์หนึ่งเราหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ไม่มีเหลือเลยสักชิ้น
ไม่ทักแชท
เขา
ทัก
เอฟไม่ติดนะ
เขาจะพิมพ์มาอย่างนี้
ทักข้อความเพจก่อนใคร
จ๊ะ
F ไม่โอนแบ็คลิสนะคะนะ อย่างที่หนูบอกไว้รหัสคือลิปศูนย์สองสีสวยมากใครเอาพิมพ์เลยลิปศูนย์สองปกติสองร้อยเก้าสิบบาทเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้วน
แล้วเด้งมาอย่างนี้แล้วคนไทย ถ้าคนยกเลิกให้
ไปกี่แท่งแล้ว
ตอนนี้เหลือเก้าสิบเจ็ดแท่งแล้ว
ไม่ทักข้อความเพจไง เพราะคนอันนี้พิมพ์รัวมาก
อ่ะพอคนกลุ่มนี้เลยเด้งเลยพอคน
ตอนนี้ไปแค่สิบเจ็ดแท่งเพราะว่าไม่ทัก
พิมพ์
ทุก
ข้อความเพจ
มันก็จะ
คน
กันเยอะมาก
เด้ง
ทักข้อความเพจ
เด้งแล้วก็เด้ง
ลิปศูนย์สองหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอันนี้แม่ไปหาสีที่อื่นไม่ได้แน่นอน confirm เพราะว่าเป็นลิปของหนูเองนะคะแบรนด์เมอรากินะคะ
เด้งแล้วก็เด้งมาอย่างนี้แป๊บเดียวมันก็มาเริ่ม พอคนรู้สึกว่ามันก็จะเด้งดีดดีดดีด
ใช้ลงสีปากแบบนี้ เห็นไหม คนผิวเข้มก็ใช้ได้เพราะว่า
พี่ก็ใช้ขอบปาก
เบอร์สองใครเอาพิมพ์ได้เลยรหัสคือลิปศูนย์สองสองจากสองร้อยเก้าสิบเนี่ยเอามาแค่ร้อยห้าสิบบาทพอ ถ้าไม่ F
ไม่ทัน
ก็ ก็จะกลับไปราคาสองร้อยเก้าสิบ ก็ก็ไม่อะไรก็จะกลับไปแล้วทักข้อความทักแชทนะคะทักแชททุกคนทักแชทอุ้ยสวัสดีสามพันหนึ่งจ้า
นั่งได้
พี่ไปไหนแล้วอะ
เข้าห้องน้ำ
พี่เข้าห้องน้ำนานเกินแกยาสระผมของหมดค่ะไม่มีของเลยตอนนี้หนูยังไม่ได้ผลิตของเพิ่มเยอะมาก พีทจุ๋มใส่ร้ายว่าพี่เข้าห้องน้ำ พีทไม่ได้เข้ ห้องน้ำคนแชร์กี่คนพี่จุ๋มออกไปดูข้างหน้าดิว่าคนแชร์กี่ชนกี่กี่คน
เมื่อกี้นึกว่าคุณเดินไป
พีทยื่นมือมาให้เขาจำจำมือได้ไหมว่ามือมือใครอย่าเพิ่งโตเข้ามา จำมือได้ไหมนี่
สิบสองครั้ง
เธอพูดว่าป่ะเนี่ยเธอเอามาเธอดูต้องดูหน้าเพจนะ
เนี่ยเห็นปะ คือซึ่งผมไม่สามารถตอบอันนี้คืออินบอก
นะเอาเหรอนี่ไง
ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาเหมาค่ะ
บางคนก็จะแบบ
ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาเหมา
มาไลฟ์ เราไม่เคยตอบแชทหน่อย
ร้อยเจ็ดสิบสาม
คุณก็จะโดนคุณ คุณตอบไม่ได้จริง
ยาผมจากผมดีสุดจะหมดแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ลิปเหลือแค่สี่สิบสี่แท่ง
พอพี่พีชอบเข้าห้องน้ำพี่พีชอบเข้าฮะ
สี่สิบสี่แท่งสุดท้าย
ลิฟเหลือสี่สิบสี่แท่งสุดท้ายชื่อบัญชีปิยดาค่ะ ถ้าชื่ออื่นที่ไม่ใช่ปิยดามิจฉาชีพนะคะแม่มิจฉาชีพโอนชื่อปิยดานะคะโอนชื่อปิยดานะคะ อาลิศูนย์สองใครเอาพิมพ์เลยพิมพ์
เหลือสามสิบสี่แท่งสุดท้าย
โอเคไปต่อใครเอาพิมพ์นะคะจะเอาลิปขอบปากเอาหนูเอาวนลิปที่หนูใช้วันนี้ก่อนเนาะอันต่อมาคือตัวนี้นะคะอันนี้เป็นลิปจีโนโวแต่ว่าใช้ดีมากนะคะ
วอสี่
วันนี้คุณกอบอแต่หน้าสวยนั่งนานมากแต่งนานมาก
ไม่ฟังไม่ติด
รหัสอะไรไม่รู้อะ
วอสี่เก้าศูนย์ค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ เฮ้ย ของ
มีเก่งเตรียมไว้อยู่นี่เลย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลิปศูนย์สองเหลือยี่สิบหกแท่งสุดท้ายนะคะ
สี่เก้าศูนย์
ใครจะเอารีบพิมพ์เลยนะลิป
ราคาเท่าไหร่
เก้าเก้า
ศูนย์สอง
ไม่มีในนี้ไว้เก่ง
เก้าสิบเก้า
ใช่ปะ
ไม่มีในนี้
ใช่ไหม
ใช่
เธอลิปอันนี้ที่ฉันใช้ใครจะเอานะเก้า
แปะรหัสเลยค่ะ นี่ไง
น้องแค่เก้าสิบเพิ่งเขียนเมื่อกี้
เอาเหรอ
เก้าสิบเก้าบาท ใครดูไลฟ์หนูแล้วก็รออยู่เอาไปได้เลยละราคาเก้าสิบเก้าบาทรหัสคือวอลแหวนสี่เก้า
อันนะ
ศูนย์วอลแหวนสี่เก้าศูนย์ค่ะราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทตัวนี้มันจะเปลี่ยนสีไหนพี่พีท นี่เขาเล่นตัวอยู่เขาเป็นคนดังแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่แล้วพี่จุ๋ม ถูกแล้ว
ว่าแหวนสี่เก้าศูนย์
มีที่ตักให้เห็นไหมแล้วแม่ใช้ทาปากได้แล้วมันจะเปลี่ยนสีให้ป่ะน้องเหมือนลำแพ
เตรียม
อันนี้ขายได้ทั้งตะกร้านะ
มาก ดู
โอเค
แล้วมันจะเปลี่ยนสีใช่ไหมแล้วก็ทาเลยคือน้ำหอมมาหอมมากสมคำเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าน้ำหอมหอม
สี่คนนะ
อย่าลืมทักแชทก่อน ซี เอฟ นะคะ
เอาแล้วสี่พันคนแล้วห้าพันก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมป่ะ ใช่ไหม
ถ้าไม่ทักแชทมันจะ เอฟไม่ติดสักคนเลยนะว่าแหวน
มันไม่ติด มันจะไม่ดูด
ใครเอา
สี่เก้า
ระบบจะไม่ดูด
พิมพ์เลย
ศูนย์พิมพ์มาเยอะมากแต่ไม่ติด
วอสี่เก้าศูนย์เรามีกี่อัน
เหลือสามสิบแปดแท่งค่ะเอ้ยสามสิบสามสิบแปดอัน
สามสิบแปดอัน
เหลือสามสิบแปดอันนะคะวอสี่เก้าศูนย์เก้าสิบเก้าบาทใครเอาพิมพ์เลยเก้าสิบเก้าบาทแม่ใช้ได้นานแล้วดูดิเขามีที่เนี่ยแปรงเขาเป็นหัวแบบหัวยางๆอย่างนี้ให้ด้วยเพิ่มอีกนะ วอ
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์ เป็นลิปมันนะคะบำรุงปากนะคะ
เหลือสามสิบอันสุดท้าย
น้ำหอมขวดยาวหอมมากใช่ฉันบอกแล้วว่าน้ำหอมขวดยาวหอมมากวันนี้หนูมีพันขวด จุ่มทั้งหมู่บ้านเลย วันนี้หนูมีพันขวดพี่พีทเดินผ่าน ห้าเค เลยจริงหรือเปล่า ไหนดูซิเธอเป็นตัวดูดวิวจริงหรือเปล่า
มันนะคะ เหลืออีกสิบสองอันสุดท้ายเก้าสิบเก้าบาทใครจะเอานะคะรีบเลยนะ
วอสี่เก้าศูนย์เดินผ่านปุ๊บนึงดูซิว่าจะ
วอสี่เก้าศูนย์
ห้าพันจริงไหม
วอสี่เก้าศูนย์เจ็ดอันสุดท้ายเก้าสิบเก้าบาทน้องเป็น
เขาไม่วิบนะ
dupe ของลาแมเลย
เขาไม่วับนะเขามาเลยเห็นปะ
นี่น้องเป็น dupe ได้เลย
บัตรสีมาเถลิง ขวัญบัตรสีมาเถลิงมากอนมันไม่ได้นะ
กอดได้จองแล้ว
จองก็ไม่ได้แปลว่ากอดได้
วอสี่เก้าศูนย์นะคะวอแหวนสี่เก้าศูนย์เก้าสิบเก้าบาทอ่ะพี่
จุ๋มหัวเราะอะไร พีท
หมดค่ะ
หมดค่ะ คุยพีทมาของหมดเลยอ่ะเปล่ามีน้อย
สวยมากว่าน้ำหอม
หมด
น้ำหอมวันนี้ลดราคาให้
ระวังเท้าคุณพีช ระวังเท้าคุณพีช
ลดราคาให้สาว
อ้าวเตรียมเตรียม F
พี่เก่งเตรียมตัว
เตรียม มันตูด
ตัวนี้ที่บอกว่าหอมมากหนูมีพันขวด
เรียบร้อยจริงเตรียมพร้อม พี่ได้ไปแล้ว
ใครหอมจริง
หอมจริงปะ
หอมจริงฉันให้เธอเอางี้อันนี้คืออีเซ่มิยาเกะ
จริงขออีกสี่ได้ไหมคะ เร็วเดินไป
อันนี้คือ
นี่คือหนูเตรียม F นะหนูเตรียม
อาหรับ
F อยู่นะ
เธออาเธอฉีดเธอดมก่อนอันนี้อีเซ่อ่ะดมแล้วเธอดมอาหรับ
เธอเดินไปเทส
หอมจริงไหมเหมือนปะ
หนูหมดเงินกับบ้านเนี้ย หนูว่า
เธอเดี๋ยวเตรียมตัวนะกลิ่นนี้คือกลิ่นที่ต้องมีกลิ่นที่คือที่สุดแล้วกลิ่นที่
เหมือน กลิ่นเหมือน
ใครได้เอาไปเถอะเพราะว่าปกติไม่ได้ลดเพราะว่ารอบก่อนของไม่มีของหมด
เจ เจโดนตกไปแล้ว
หอมมาก น้ำหอมอาหรับวิธีการฉีดคือฉีดฉ่ำๆฉีดฉ่ำๆเป็นยังไง